สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเมื่อลิซ่า blackpink นะฮะกลายเป็นเทรนด์หลังแสดงสเตรท Coachella นะครับอ่ะข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่โพสต์นะฮะ โดย แฟนเพจ YG Family Thailand นะครับซึ่งเขาก็ได้แชร์ลิงก์ข่าวนี้ลงเนาะ อ่ะก็ ถ้ายังไงใครเพื่อนๆที่ฟังอยู่ก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวผมก็จะเอาคอมเมนต์ในในเพจนะครับมาอ่านด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่มีคอมเมนต์นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ฟังเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ดูจากกราฟแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเฮ้ย กราฟมันขึ้นสูงมันคืออะไรสูงขนาดนั้นเนาะ ก็มาฟังกันเลยครับ อ่า ก็ช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะ อ่าก็ตรงกับ ช่วงที่ Blackpink ขึ้นแสดงในเทศกาลเพลง Coachella ที่อเมริกาพอดีเลยก็ทำให้แฟนๆในประเทศไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะครับได้ติดตามการแสดงสด ของวง Blackpink ที่ได้ถ่ายทอดให้ชมกันผ่าน YouTube ครับน้องๆและท่ามกลางประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ Blackpink ในงาน Coachella นั้นเนี่ยก็มีหนึ่งประเด็นนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ถูกพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของผมหน้าม้าของน้องลิซ่านี่เอง ที่ยังดูเนี้ยบแม้ท่าเต้นจะหนักหน่วงสุดเหวี่ยงสุดแรงแค่ไหนก็ตามจนทำให้หลายๆคนนะครับสงสัยกันว่าเอ๊ะลิซ่าทำอย่างไรให้ผมหน้าม้าของเธอเป๊ะอยู่ตลอดเวลา เชื่อว่าว่าอันนี้ผมเพิ่งอ่านครั้งแรกเลยนะ เอออ่ะมาฟังกันต่อนะครับ โดยประเด็นความสงสัยนี้นะครับทำให้คำค้นหาอย่างคำที่ว่าลิซ่าหน้าม้าได้ถูกค้นหาบน Google มากที่สุดอย่างเห็นได้ชัดเลยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ประเด็นเรื่องนี้เคยมีการถูกพูดถึงมาก่อนหน้านี้แล้วครับ เพื่อนๆก็ลองดูกราฟนะครับมันก็จะมีกราฟให้อยู่เนาะ อ่าดูกราฟนี้เลยกัน นี่ครับเป็นไงกราฟนี้ฮะ อ่าก็กราฟขึ้นสูงเลยนะ เออเนี่ย อ่ะโอเคครับมาฟังกันต่อ ก็นอกจากในนอกจากนี้นะครับในกระทู้พันทิปนะครับน้องๆเว็บบอร์ดนะครับอย่างพันทิปเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ ก็เกี่ยวกับความสงสัยนะครับเรื่องผมหน้าม้าของลิซ่าแล้วก็มีหลายคนนะครับเข้ามาช่วยตอบทั้งแบบจริงจังบ้างแบบฮาบ้างกันแบบยกใหญ่เลยเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าก็เป็นที่พันทิปนะฮะมีการตั้งกระทู้ถามนะครับว่ามีใครสามารถอธิบายหลักการการอยู่ทรงของหน้าม้าลิซ่าได้บ้างคะเออเนาะขอ how to หน้าม้าแบบลิซ่าไม่แตกหน่อยได้ไหม เออน้องๆที่ฟังอยู่นะใครที่รู้ how to นะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อีกอย่างนะครับนักข่าวอินดี้คนนี้ก็เคยทำเกี่ยวกับทรงผมของน้องลิซ่ามาหลายคลิปเลยนะน้องๆลองพิมพ์ดูนะนักข่าวอินดี้หน้าม้าลิซ่าแบบนี้ดูนะเออลองค้นหาใน YouTube ดูเด้อ อ่ะมาฟังกันต่อครับ อ่า ก็เว็บไซต์สำนักข่าวอย่างอสมทนะครับในหมวดบันเทิงก็ยังพูดถึงเรื่องของผมหน้าม้าของลิซ่าหลังจากที่มีชาวเน็ตทำคลิปแนะนำเทคนิคแบบฮาๆในเรื่องนี้ครับ อ๋อก็หลังจากที่พี่อินดี้นะได้อ่านในข้อความที่คลิปเคยทำนะ ก็แบบว่ามีคนบอกว่าบอกว่าอะไรรู้ป่ะเอากาวทาท่านผู้ชมเออ เอากาวทาเลยเหรออันนี้ไม่ไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะแต่มีคอมเมนต์บอกเอากาวทาบ้างบางคนบอกน้ำมันมะกอกบางคนก็บอกว่าเอาสเปรย์ฉีดแล้วเอาไดร์เป่าเป็น step step ไปอะไรอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวพี่นักข่าวอินดี้ก็จะทำคลิปสรุปอีกทีเนาะน้องๆคอมเมนต์มาได้เลยนะใครที่รู้วิธีอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่อินดี้ก็ขออนุญาตด้วยนะนำคอมเมนต์นั่นนะมาทำเป็นคลิปเนาะอ่ะขออนุญาตด้วยช่วยกันเนาะเออชาวบิงจะได้แบบว่าเฮ้ยรู้ว่าทำยังไงกันนะโอเคแล้วกันเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับน้องๆพี่อินดี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับคนที่ได้ คนที่ได้เม้นแรกไปนะครับนั่นก็คือน้องคนนี้นี่เองอ่าได้เม้นแรกไปแล้วนะครับส่วนคลิปนี้ที่ฟังอยู่ใครจะได้เม้นแรกก็ลองคอมเมนต์กันดูนะอย่าลืมไปกดติดตามช่องของนักข่าวอินดี้นะครับบ๊ายบาย